หมูเดียวกันหมูเดียวกัน <laughs> ลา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 เดียวกันเดียวกันเดียวกันจือบ่
มี
โงกกับโงกแล้ววะปวกกับปวกอุ้ย <laughs>
<laughs>
ของแท้ของแท้
ม
พี่น้องเอ้ยบุญนาเบิ่งดอกนี่
ีมันนี่
นั่น <laughs> โงกกับโงกแล้ววะปวกกับมีราคาคือกัน
คือเจ้าของเฮ็ดก็ได้
ซุ้มเดียว
ไปไปไปลุยต่อ มึงก็น่ามีอีกบ่
อ้อยคือนางไหมอยู่อ้อย
<laughs>
อ้อยก็อ้อยวะ
หากระดู
อ้อยก็อ้อยแล้ววะ จุ่มเดียวกันมันก็สิบ่ออกอยู่บ่สู
หามันก็ได้ เมียนบ่นั่น
หัว นี่
นั่น
<laughs> อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ว่าแล้วมันอยู่จุ่มเดียวกันพี่น้อง
สา สานั่นดอกนึง
ใส่ใส่ใส่ไปไปนี่กูเอานะนี่นี่เออ
อุ้ยเท่าเท่าแล้ว
นี่ดอกเท่าก็เอา
เอ้ย
เฮ้ยมันมนเดียวกัน
มึงเอาขึ้นจากของ
บัว เท่าก็เอาพี่น้อง
มันอืด
มันอื่นมันอยาก นะ
เพิ่นเห็นดอกเดียวเดี๋ยวบางอัน ไอ้พี่
โอ้โห
นั่นเดี๋ยวสิได้แกงแล้ว
เลยแกงอยู่พี่น้องเปิดว้า เท่าก็เอาเนี่ยมันหาหายาก ดูนะพี่น้อง
คุณ
เคลียร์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 
อยากเหลาขาคือเพิ่นอยู่
อืมให้คอยเหลาเนี่ย
ไปต่อไปต่อ ข้าเจ้าตื่น
ขาคอยกระงามเนาะ
ข้าเจ้าตื่น
ข้าเจ้าใส่ละ
คุณเด หายก็ดู
มาอีกมาอีก
หากระดา
เอาวิธีหาเห็ด
เออมันใบไม้โปกสา
ฮะ
ใบไม้โปกมัน
วิธีหาเห็ด
บ่เห็น <laughs> วิธีหาเห็ดหางสิบ่เดี๋ยวนี้
เชี่ย นี่แน่นอนเนาะ
โอ
เต็มตาเฉยล่ะ
้ <laughs> สิบ่เป็นรอยก่อนซะบ่ หึ เที่ยสิเต็มตา ถามว่าเป็นเห็ดนกยุงบ่นั่นแม่นบ่พูนทางหน้าแม่นบ่นั่น
ใส่นกยุงอยู่
ไปดูกันนะ
ใส่
จักแล้วยังกระสันบ่แม่น
นี่หรอ อืม
พี่น้องมานแล้ว
เห็ดปวกแดงขาคือบ่ยาวหึ หรือจังได
เจ้าของกิมบ่เป็นเนาะ
<laughs> โทษโทษใครอีกล่ะ
คือขาคนเก็บนี่ล่ะ
โอ้ย มันบ่ยาวสิบ่หือเห็ดปวกแดง
เออก็จังซี่ล่ะ
อืมขูดขี้ดินออกจักหน่อยกันปาดพี่น้อง มึงดอกนี่ก็ดู ก็ดู เอาบักจกมาขุดได้บ่หือ อ๋อนั่นนี่
ปุ่นน่ะเพื่อนหมานล่ะ
พี่น้องกองไว้ก่อน
อืม
กำลังสิขึ้นงามๆนี่ โอ้ย
นี่เด็กก็ใหญ่อยู่เด้ล่ะ
ขาต่ำจื้อลืออยู่
อืม
ดอกไงดอกบางงาม สี่ดอกแล้วพี่น้องพี่ อย่ามาพี่อย่ามาครับพี่อย่ามาพี่ กำลังออกไหม อือเอายากดิ <laughs> อืมนั่นเจือพี่น้อง เอาก็เอายาก เด็ดเอารวด
แข็งคัก
แข็งคักขี้ดินโอบอยู่จังเอาไปล้างเฮียนเฮา
อืม นี่ งามอยู่เด้อล่ะเนาะ
พี่น้อง คนน่ะ
พูดน่ะ
เฮ้ยเห็ดสูบรูปอยู่
เอาไปแกง
เห็ดปวกแดงกำลังออก
อืม ไปไป
คนน่ะพี่น้องงานสวยรู้สวยรู้
มาเร็วมาเอาเห็ดปวก
ตัวอีกแล้วพี่น้อง อืม ไปเอาโลดเจ้าเห็ดเอาโงกมุข่อยเอาเห็ดปวกนี่ละ โอ้ย
โอ้ยค่ะค่ะ
ขาขาด พี่น้องพี่น้องใกล้ล่ะ ใกล้โรยราล่ะ
<laughs> คือคนเก็บนี่ล่ะ
คือคนเก็บ พี่น้องคะงามบอกนะ
พูดน่ะ อืม
นะ กระตาน้อยๆก็เฮ็ดอุปุอยู่
แม่
ใกล้เต็มกระตาล่ะ ใกล้ได้เมียล่ะพี่น้อง
อืม คืองามที่ดอกนี่
สิลีลงลีลาอะไรคะ ครีมมันทำไมพี่น้องคะ เห็ดปวกออกสิเต็มกระตาแล้วเด้อ
หามาเอานี่แล้ว
พ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้ว
อืม
เห็ดปวกแดงกำลังออกจะบอกไผเด้อ
จนเฒ่าเลย
ว่ามันออกจนเน่าแล้วบ่นี้ โอ้ยวาสนามาริสา
เอาได้บ่เดี๋ยวนี้
คุณน่ะเอาบ่ได้ดอก
บ่ต้องเอาดอกนั้น
เอาเป็นเสียนี้มาทั้งพี่
เฮ้ยใส่มันก็ได้เออ เป็นจุ่มอยู่เนี่ยนะ
วาสนาเท่าก็เอาวะแม่มักเท่าเท่านี่ละ มันแม่ ว่าสิได้เฮ็ดลง
มันแม่เอาเห็ดไปให้แม่นี่ล่ะติ
อืม อืมว่าสิได้เฮ็ดละโงกกัน ไปแกงสู้แม่กิน
มันได้เห็ดปวกเฒ่า
เพิ่นได้เฮ็ดพวกเท่าเท่าก็กินโลดเนาะแม่เนาะ ลูกหายาก หมดแล้วบ่นี้เออ
หมดล่ะ โอ้ย พุ่น คือเจ้าของคักเด้อเห็ดก็ได้
แม่มากจังสิแม่มากเลย สันสนีสันสนี
ใส่เบิ่งกระดู
อีแม่จ๋าวันแม่ได้กินเห็ดปวกเด้อเจ้าบ่ต้องกินดอกเห็ดละโงกแม่จ๋าข่อยมันเห็ดปวก
พุ่นทางใน
คุณแม่ข่อยว่าสิเอาหาเห็ดละโงกไปแกงสู้เจ้ากินข่อยก็บ่ได้ดอก ข่อยได้แต่เห็ดปวกนี่ล่ะ คุณมา อืม
มันเฒ่าแล้วบ่
บ่เฒ่าแม่ก็มาก
แม่จังยำได้ติ
อืมนั่นน่ะนี่
โอ้ยเต็มตาล่ะ
ของแท้เด้นี่
คือหมานใช่ปะ
นั่น มากับโคตรหมานเนาะ
อืม พุ่นทางในพุ่น
ใช่ใช่
เปิดเข้าไป
บักหลายดิ น่ะมีน้อยๆอีกบักหลายนี้
อืม พุ่นก็ได้พุ่นดิโอ้มันคือหมานเห็ดปวกใช่ปะ
ดูนะ งามคักงามคัก
กี่เมากี่เมาเร็วๆ
คุณ
ผู้หนึ่งยางมาคือบ่เห็น
โอ้ยตาบ่ดีเนาะ
เออ
นี่ใช่ละ
<laughs> เอาเบิ่งแค่
มันไปเหยียบอัน
ใส่เดี๋ยวนี้
คุณน่ะ อันนี้ลงไปยัง คุณน่ะ
บ่ละ
โอ้ยขันบานคือสีคักเนาะ
อืม
จงไว้บ่
มันก็สมัยมันน้อย
หรืออัน
ใส่เดี๋ยวนี้
มันคือบานแล้วนี้
มันก็บานเดียวมันน้อย
เฮ็ดปวกบานมันคือบ่
อืม
จงไว้ก็บ่ได้ดอกพี่น้องสีเถาเนาะ
อืมจงไว้สติ
พี่น้องสิมาเอา
อืม <laughs> โอ้
นี่นะ
อืม อื ม
ปุดปุดคือเขาได้ไหม
น้อยๆก็เอาอยู่บ่อยู่นี่
อืม
มีจะได้ก็เสีย
เอาขึ้นบ่ได้ อืม อืม
ตาดีเลยว่ะ
น้อยๆก็เอาแล้วเนาะ
อืม
ไป
อืม บานคักเว้ย เห็ดปวกขาวพี่น้อง นี่แต่เห็ดปวกได้มั้นี่ สวยๆเลยค่ะ ว้าว ดอกยางสวยเลย พี่ อืมพี่ พี่น้องพูน่ะ เฮ้ยตะปูติปีอยู่พี่ น่ะ โอ้ยงัดเอา ขี้ตมหวมเพิ่น อืมพี่ พูน่ะ